ฮัลโหลทุกคน สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMEY GAMER กันดีเลยครับ โอ้โห จะบอกเลยช่วงนี้เราลงคลิปกันรัวๆเลยนะ คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Gods of Rome นะทุกคน หรือว่าพูดง่ายๆมันเป็นเกมเทพเจ้าสู้กันนะทุกคน เกมนี้นี่ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องมีโทรศัพท์แบบแรงๆนิดนึงนะ เพราะว่ากราฟิกอันนี้มันเยอะมาก เรา อันนี้ผมเคยเคยเล่นไปนานแล้วนะ แล้วก็ลบทิ้ง อันนี้เหมือนจะมีเทพใหม่ๆมาเยอะเลยนะ เป็นเทพเดียวกับน่าจะเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะทุกคน ไม่รู้ <laughs> คลิปนี้อย่าอย่ามีดราม่าแล้วกันนะว่าโอ้เอาเทพมาสู้กันเป็นดราม่าเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยไม่เอานะ เล่นเพื่อความสนุกเฉยๆทุกคน อันนี้โหลดมาใหม่ โอเคเทพอะไรนะไม่ใช่ <laughs> เทพอะไร เทพจุติขอบคุณโชคชะตาที่นำข้าพเจ้า เอาไม่อ่านดีกว่า ซูดอันนี้อันนี้คือหน้าซูดนะทุกคน แตะเพื่อเริ่ม เหมือนมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นพล็อตเรื่องด้วยนะ เกมเนี้ย โอ้โห ซูดเราเราเราเป็นซูดใช่ไหม สู้กับอะไรอ่ะ อันดับแรกเขาก็จะสอนเราต่อสู้กันทุกคนคอยแตะแตะขวาปึ๊บปึ๊บอ่าถ้าแตะขวาธรรมดานี่คือโจมตีธรรมดา อันนี้ปาดขวาโจมตีปานกลาง อ๋อ โอ้ผมว่ามันก็น่าจะง่ายนะ อันนี้ปาดซ้ายหลบเลี่ยงหลบหลบเลี่ยงเหรอ ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมอ๋อ เหมือนจะแบบกระโดดถอยนะ แต่ซ้ายค้างบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เพื่อนให้เราบล็อกก่อน นี่ไง อ๋อ แตะขวาค้างโจมตีหนัก อ๋อ มันต้องมันจะมีจังหวะชาร์จอยู่ใช่ไหม เจ้าเก่งใช้ได้เลยเทพจุติ ที่นี่มาดู อ่า ทีนี้มาดูเจ้าใช้ skill ทั้งหมดที่ในการสู้กันเลย ไป อ๋อ นี่น่าจะสู้จริงนะทุกคน อืมเฮ้ย โอ้โห อันนี้คืออะไร คือท่าท่าไม่ตายใช่ไหม ที่เขาให้เราเนี่ยปึ๊บ เออ ใช่จริงด้วยทุกคน อ๋อ มันสะสมได้สามเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอืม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 รู้จักซูดเหรอเฮ้ยเต็มแล้วทุกคน โอ้โห ถ้าเก็บเก็บเต็มนี่คือท่าแรงเลยนะทุกคน ใช่ไหมโอ้โห ตายเลยอะน่าจะแรงจริง นี่คือซูดใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมมาก ทีนี้ฟังนะเทพจุติ เรามีเวลาไม่มาก เมอร์คิวรี เมอร์คิวรีคือเทพอะไรทุกคน ผมก็เคยเคยอ่านเกี่ยวกับเทพกรีกอยู่นะ แต่ <laughs> จำไม่ได้แล้วลืม นักสู้คนแรก รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะ จูเลียส กดตรงไหนเล่นใช่ไหมอ่า อันนี้หมดเนื้อเรื่อง องค์ที่หนึ่ง ความมืดมน รับรางวัล เอายังรับไม่ได้เหรอ คือเราต้องเล่นทีละภารกิจไปใช่ไหมเนี่ย โอเค กดนี้ ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้ยขอไม่อ่านได้ไหมเนี่ยข้ามข้าม ของเราเป็นตัวอะไรอ่ะ จูเลียตสู้กับแอทีนา เราเป็นจูเลียตและจูเลียตคือเทพอะไรทุกคน โอเคแต่เพื่อเริ่ม มา อืม มา อุ้ย อยากฟันหน่อย จึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหต้องบล็อกเลยทุกคน อือเขาก็บล็อกเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือเจอท่าแบบนี้หน่อยสวบ โอ้โห ตาย โอ้โหชนะแล้ว ปักนี้เหรอเหมือนท่าปักธงใน Free Fire เลยทุกคน อะไรเนี่ยเทเนเทเนบัสโอ้โหชื่อแม่งอ่านยาก ข้ามข้าม โอเคเราสู้ต่อไปทุกคนอ๋อแล้วถ้าเราจะสู้แต่ละตาเราต้องใช้สายฟ้าเหมือน โทเค็นไปแลกนะทุกคน เหมือนโทเราต้องเสียโทเค็นในการสู้แต่ละครั้งนะ อันนี้สู้กับแอตลาสอ๋อผมรู้จักแอตลาสนี่เป็น เหมือนยักษ์ไททันแบกสวรรค์แบกโลกอะทุกคน แต่เราจูเลียนเนี่ยเราเราเล่นตัวละครนี้เรายังไม่รู้จักเลยนะ อือหือ นี่คือท่าเปิดตัวอือหือ มาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เรายังทำอะไรไม่ได้มากเลยเฮ้ย ไอ้ อืมอืมอืมฟันเจอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้กดท่าก่อน เอ้ยโอ้โห อะไรวะ นี่เป็นไง ขอฟันอีกสองที โอ้โหไม่สองทีแล้ววะสามทีเออ จบ เอ๊ะแต่ถ้าเราจะอยากได้ตัวละครอื่นเราต้องทำไงหนอ วิหารแห่งวิญญาณพลังของท่านแก่ขึ้นแล้วเราทางไปยังวิหาร ที่วิหารเขาให้เราไปที่วิหารนะทุกคน ลูกแก้วเป็นสิ่งล้ำค่า เปิด อ่าให้เปิด แต่เพื่อเปิด แต่แล้ว เออ อ๋อ เขาน่าจะเป็นเหมือนแบบสุ่มไหม สุ่มให้เราเลือกฮีโร่ ให้เราเลือกเทพเจ้า คือ อะไรเอ่ย ปึ๊บ โอ้โห เทพอะไรวะเนี่ย ฮิปโปลิต้า ก็ไม่รู้จักเหมือนกันทุกคน ถัดไป รับ อ๋อ นี่เรามีรางวัลล็อกอินด้วยทุกคน โอ้โห เล่นเลย เล่นเลย อะไรเนี่ย Go now น่าจะเป็นแบบ เหมือนกิจกรรมให้เราซื้อใช่ไหม สอง ตอนนี้ท่านสามารถเพิ่มนักสู้เข้าสู่ทีมได้อีกแล้ว ได้คนแล้วเพิ่มเลยไหม ต้องกดช่องว่างๆใช่ไหม เอ้า อ๋อ ต้องกดที่ทีมก่อน อ๋อ ลากลงมา โอเค เริ่ม quest ไป โอ้ย ข้าม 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 ไม่อยากฟังเนื้อเรื่อง สู้อะ อะคิลิส เดี๋ยวเราเอาตัวผู้หญิงที่เราได้มาไปสู้ก่อนนะทุกคน แต่เพื่อเริ่ม โอ้โห นี่ท่าเปิดตัว ดาบเบลเลอร์ มา โอ้โห เปิดมาแล้วก็ฟันเราเลยเหรอ เฮ้ย มันบล็อกวะ บล็อกยังไงวะ เฮ้ย อืม อืม โอ้โห เฮ้ย อือหือ อือหือ อืม เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไง อืม ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห อืม ไม่ฟันทีเดียวก็ไม่ได้ ปัดนิ้วเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้มันคืออะไรอะ จอกอะไรเนี่ย เราไปทางไหนดีทุกคน นี่ดีกว่า สู้กับเบลุส เบลุสคือ เทพใช่ไหม เทพอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เพื่อเริ่ม มา โอ้มาแนวแบบอินเดียนะทุกคนตัวนี้ มาดิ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 โอ้โหไม่ทันดิไม่ทันไม่ทัน ฟัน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 จวบจวบจวบ เจอท่า เจ๊โอ้โหขอฟันทีแล้วเอ้ยโอ้โห เรียบร้อย โอ้เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แค่แตะแตะลากลากแตะแตะลากลาก ด่านต่อไป อ๋อมันมันกลับไปด่านเดิมไม่ได้เหรอ อ๋อ คือถ้าเราเจอทางอย่างนี้เราต้องเลือกสักทางนะทุกคนว่าจะไปซ้ายหรือขวา สู้กับ เวอร์ซินเจตุ้มชื่อแม่ง มา มาดิเออโอ้โหขนาดบล็อกนะเนี่ยทุกคน ฟันฟัน ฟัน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  ฟัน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 บล็อกบล็อกบล็อกเออ ฟันฟันฟันเจอท่าสูตรนี่ ชนะแล้ว เหมือนเราแบบพวกนี้แบบกระจอกกระจอกไหมเรายังไม่เจอบอสใช่ไหมทุกคนอะไรไม่ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อันนี้กล่องสี่เหลี่ยมนี่คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหม ปึ๊บ โอเค ฮะมีให้รักษาด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมต้องต้องต้องมีรักษาด้วยเหรอ เหมือนแบบตัวละครเราเจ็บไหม อ๋อเนี่ยทุกคน มันมีหลอดเลือดอยู่ตรงนี้ สี่สองแปดทับสี่แปดศูนย์เนี่ยอ๋อเลือดเลือดเราเสียไปแค่หน่อยเดียวโอ้โห แล้วเอาตัวผู้หญิงไป มาสู้กันในวิหารเลยทุกคน นี่ท่าเปิดตัว คนนี้รู้สึก สู้ไปแล้วใช่ไหม มาเยอะ ได้เลย นี่นี่บล็อกบล็อก โอ้โห อืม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  บล็อกบล็อกแหม โอ้โห เราใช้มั่งดิไง โอ้โหโดนเสียบ อืมตาย แบกดาบกลับ ดำเนินการต่อ หินล้นเหลือ อ่ะ ไม่ใช่ หีบล้นเหลือ คืออะไร ดำเนินการต่อ ดูเหมือนว่าท่านยังมีลูกแก้วที่ยังไม่ได้เปิดอยู่ ท่านต้องการไปที่วิหารแห่งวิญญาณหรือไม่ เรามีลูกแก้วอะไรวะ หรือว่าเราได้มาเมื่อกี้ ไหน วิหาร ไหน นี่ไง เปิด โอ้โห มันไม่ใช่ตัวละครอีกแยะ คือหอกอะไรกันไม่รู้ อะไรเอ่ย วัตถุดิบใหม่ อ่ะ เปิดอีกที ไม่ได้ความลุ้นอะไรเลยทุกคน อยากได้อะไรก็ได้ มันไม่ใช่ตัวละครเลย อ๋อ มันเอาไว้อัปเกรด อัปเกรดฮีโร่เราเนาะ อืม โห แต่เพชรนี่ ไม่รู้ว่าต้องเติมหรือว่าเราเล่นไปเรื่อยเราน่าจะได้นะ เอาผมว่าเล่นไปเรื่อยนะ เราน่าจะได้เพชรมานะ อืม อันนี้ตัว ตัวใหม่ใช่ไหม เขาเอามาขายใช่ปะ อืม ไม่มีให้เราเลือกตัวละครด้วยนะทุกคนเนาะ มันแค่ให้เราสุ่ม แหม ถ้ามีให้เลือกนี่แจ่มเลยนะ หินเปิดตัวละครก็จะเป็น ไม่ใช่ หินนี้ไม่ใช่ อ๋อ หินนี้ขั้นยอดเนี่ย หินชั้นยอด หินเกียรติยศด้วยเหรอ อ๋อ หิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ประจำวัน อ๋อ ประจำวันก็เป็นตัวละครเหมือนกัน ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ หนึ่งวันเราจะเปิดได้ครั้งเดียวนะ อืม โอเคครับ เราก็มาให้คะแนนเกมนี้กัน ความสนุกนี่ผมให้ หก แล้วกัน เพราะว่ามัน มันก็สนุกแหละทุกคน แต่ว่ามันต้องอัพตัวละครไปเรื่อยๆ แล้วถึงจะเก่งเนาะ ผมก็ไม่ได้ค่อยชอบอะไรเวลาอัพอะไรขนาดนั้นนะ อยากให้มันเก่งแรกๆเลย แต่มันก็เป็นสไตล์เกมแนวพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ต้องอัพตัวละครไปเรื่อย ส่วนภาพนี่ อย่างที่บอกแหละ ภาพผมให้ เก้าเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าภาพมันค่อนข้างสวยเลย มันไม่ได้ ไม่ได้ไปทางแย่มาก ไม่ได้ไปทางสวยเวอร์วังนะ เพราะอันมันเป็นเกมใน พี เอ ในโทรศัพท์มือถือเนาะ มันก็เลยน่าจะได้กราฟิกแค่นี้แหละ ส่วนใครอยากโหลดมาเล่นก็ ขอกรุณาเอาโทรศัพท์ที่เครื่องแรงๆนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ภาพมันสวยไง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก โอเคครับ คลิปนี้ก็ รีวิวแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะมา รีวิวเกมอะไรอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ